ทวงยาทุกอย่างของเรากลับคืนมา เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ monster ที่เข้ามาใหม่ก็คือเจ้าโอเมก้าตัวสีม่วงนั่นเอง แล้วก็ต้องพูดตามตรงเลยว่าน้องตัวนี้เนี่ยทำให้เราหมดยากันเป็นแถบแล้วกันทั่วหน้าเลยใช่ไหมล่ะครับ ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะหาของมาเติมพลังของเรายังไงกันได้บ้างเดี๋ยวตามไปดูกันเลย วิธีแรกที่ basic ที่สุดนะครับก็คือการวิ่งมาตาม map ต่างๆ เพื่อเก็บของนั่นเองครับทุกคน ซึ่งวิธีการนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากเพียงแต่ว่าต้องใช้เวลาสักนิดหน่อยเท่านั้นเอง ผมก็แนะนำนะครับว่าให้จัดชุดเซตอะไรก็ได้แต่ว่าพ่วง skill สอง skill นี้เข้าไปด้วย ถ้าคุณพ่วงสอง skill นี้เข้าไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเก็บของขุดแร่หรือขุดกระดูกนะครับคุณก็จะได้วัตถุดิบเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง วิธีที่สองนะครับก็คือการไปโยนโบลิ่งนั่นเอง ถ้าตั๋วโยนโบลิ่งของคุณมีเยอะมากพอนะครับก็ไปโยนโบลิ่งเล่นได้เลย แล้วก็มีโอกาสได้ยาเลือดกลับมาด้วยนะ ส่วนวิธีสุดท้ายนะครับก็แค่นอนแล้วตื่นใหม่แล้วก็ปลูกของกับน้องนาตะก็ได้ของแล้วนั่นเอง